นี่ ฉันไม่สนใจหรอกนะกับข้ออ้างของแก แกจะทำยังไงก็ได้ให้ตาเดี่ยวเป็นลูกชายแท้ๆของท่านเจ้าสัว
ลุง ถ้าลุงทำสำเร็จ ลุงกับลูกก็จะได้อยู่อย่างสุขสบาย คิดดูดีๆนะ
ถ้าผมเซ็นเป็นพยาน ผมก็ต้องติดคุก
ลุง ติดไม่กี่ปีหรอก แต่ลูกสาวของลุง ผมจะรับเลี้ยงดูเอง
ขอบคุณครับคุณเดียว แต่ลูกสาวของผม ผมเลี้ยงดูเองได้ครับ
ไอ้เสิร์ช แกพูดแบบนี้งั้นก็แสดงว่า แก จะปฏิเสธคนอย่างฉันใช่ไหม ดี เดี๋ยวบีม
ครับคุณแม่
ค่ะคุณแม่
จับมันมา
ครับ
ค่ะ
จะทำอะไรอ่ะโอ๊ยโอ๊ย
แกปฏิเสธฉันเท่ากับแกตกนรกแล้วไอ้เสิร์ช
วันนี้ขับซิ่งจังเลยนะที่รัก
ก็เขากลัวที่รักมาทำงานไม่ทัน
ที่รัก มีอะไรหรือเปล่า เขาเห็นที่รักมองทุกครั้งที่มาส่งเขาทำงาน
ไม่มีอะไรหรอกที่รัก เขาแค่รู้สึกผูกพัน กับที่ยังไงก็ไม่รู้
จะเข้าไปข้างในไหมล่ะ เดี๋ยวเขาพาเข้าไป
ไม่ดีกว่าที่รักไปทำงานเถอะ
ก็ได้ มา เขาไปทำงานก่อนนะ
บายที่รัก รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักเหมือนกันนะ พ่อ
ออม
แอบดูแฟนหนูเหรอ พ่อ นี่เขาทำกับพ่อขนาดนี้เลยเหรอ
พ่อไม่เป็นไร
ขนาดนี้ยังบอกว่าไม่เป็นไรอีกเหรอ หืม
ออมเดี๋ยวลูก นั่นแฟนหนูที่หนูบอกเพิ่งออกจากคุกเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ ทำไมเหรอคะ
พ่อขอคอนแทคเขาหน่อยได้ไหมลูก
คุณพ่อ
ไม่มีอะไรหรอก พ่อแค่อยากสกรีนคนที่จะมาเป็นแฟนลูกสาวพ่อแค่นั้นเอง
อ๋อ ค่ะ
คุณแม่คะ แล้วถ้าลุงเสิร์ชเขาไม่ร่วมมือกับเราล่ะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกลูก มันไม่ร่วมมือ แต่มันก็หาทายาทของคุณพี่ไม่ได้อยู่แล้ว ช่วงระหว่างนี้เราก็เสวยสุขบนกองมรดกของท่านเจ้าสัวอย่างสบาย
ขอโทษนะคะ
มีอะไรออม
เมื่อกี้มีตัวอะไร มันลุมทำร้ายพ่อฉันคะ คงจะโหยมากเลยสินะคะ ถึงทำกับคนแก่ได้ขนาดนั้น
เบม
คะคุณแม่
เดี๋ยว
ครับคุณแม่
จัดการมัน
เออ
คืออะไร
คือผมไม่กล้าครับคุณแม่
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย เบมจัดการ
คุณแม่ หนูไม่กล้าค่ะ
ฉันไม่ได้กลัวพวกคุณเหมือนคุณพ่อฉันนะ หรือถ้าอยากลอง ก็เข้ามา
หยุดนะออม เธอกับพ่อเธอกินเงินเดือนฉันอยู่นะ
ไม่ใช่ค่ะ หนูกับพ่อ กินเงินเดือนของท่านเจ้าสัว
แต่ฉันเป็นเมียของคุณพี่ เงินทั้งหมดมันก็ต้องเป็นของฉัน
ไม่ใช่อีกนั่นแหละค่ะ คุณเป็นแค่ผู้หญิงที่หอบลูกติดมาพึ่งใบบุญของคุณท่าน หรือถ้าจะเรียกภาษาชาวบ้าน ก็คือ เมียน้อย
ปล่อยแม่
คิดว่าฉันไม่มีมือหรือไง ฮะ
หยุดนะออม
คุณแม่
คุณแม่
ช่วยแม่ด้วยมันจะตบแม่
ออม ถ้าเธอลงไม้ลงมือกับแม่ฉัน
พี่เดียว แฟนมันเพิ่งออกจากคุกนะ
ถ้าเธอทำแบบนี้ พ่อเธอจะเสียใจ
ถ้าวันหลัง พวกคุณแตะเนื้อต้องตัวคุณพ่อฉันอีก โดน ที่รัก หลบฝนตรงนี้แหละ ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวค่อยออกไป
แล้วเจ้าของเขาจะไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าหรอก เพราะเขาไม่ใช่เจ้าของ
อะไรกันเนี่ย แกพาแฟนที่เพิ่งออกจากคุกมาขโมยของในนี้เหรอ
เปล่านะคะ ทำไมถึงกล่าวหากันแบบนั้นล่ะคะ
กล่าวหากันตรงไหน ในนี้มีของมีค่ามากมาย ถ้ามันขโมยขึ้นมา จะทำยังไง
ผมไม่ขโมยหรอกครับ ไว้ใจได้
ไว้ใจได้ แกเอาเกียรติที่ไหนมาค้ำประกัน ฮะ
เกียรติของคนที่เป็นเจ้าของที่นี่ยังไงล่ะครับ
ฮะ เจ้าของ <laughs> อย่างแกเนี่ยนะ จะเป็นเจ้าของ <laughs> ใคร จะยืนยันให้แกฮะ
ผมเอง
พ่อ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ไอ้เสิร์ชที่แกพูดมันหมายความว่ายังไง
ผมได้พาคุณจิรายุไปเจาะเลือดตรวจ DNA และนี่คือผลแลบของทางโรงพยาบาล นี่คือผลแลบทั้ง3โรงพยาบาลยืนยันตรงกัน และผมก็เซ็นรับรองแล้วด้วย
งั้นก็หมายความว่า
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ทรัพย์สินทั้งหมดของท่านเจ้าสัว จะเป็นของคุณจิรายุทั้งหมด
ขอบคุณครับลุง
คุณจุ่มและครอบครัวต้องย้ายออกจากที่นี่ครับ
คุณแม่คะคุณจิรายุ เมตตาครอบครัวพวกเราเถอะนะคะ พวกเราไม่มีที่ไปค่ะคุณจิรายุ สงสารลูกนกลูกกาเถอะนะคะคุณจิรายุ
นี่แหละหน้าที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคน อย่าเนรคุณคน
ฮะ จริงเหรอครับคุณวัน ผมได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรักษาการผู้จัดการบริษัท
จริงค่ะ แต่ระหว่างรอCEO คนใหม่ คุณอย่าทำอะไรให้เกิดความผิดพลาดนะคะ
ได้ครับคุณวัน รับรองได้ว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยครับคุณวัน
ดีค่ะ เพราะ CEO คนใหม่เป็นถึงลูกของท่านดร.ดนัย
ครับครับคุณวัน
แค่นี้นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เผ็ดหรือเปล่าเนี่ยป้าจุ๋ม
ไม่เผ็ดแล้วมันจะอร่อยเหรอ
ไม่ได้ว่าอะไร ไข่ดาวสองฟองได้ไหมป้าจุ๋ม
ไม่ได้ ใจคอจะกินคนเดียวเลยไง
พิเศษข้าวนะป้า
เดี๋ยวนะ
ข้าวกินฟรีใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นสวัสดิการพนักงาน เธอทำงานที่นี่หรือเปล่า
อ๋อ ใช่ค่ะ หนูทำงานที่นี่
เอ๊ะ ทำไมฉันไม่เคยเห็นเธอเลย อยู่แผนกไหน เอาว่าไง อยู่แผนกไหน
หนูเป็นแม่บ้านค่ะ เพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก
แม่บ้านเหรอ
ค่ะ
เป็นแม่บ้าน แล้วทำไมไม่แต่งชุดฟอร์
ก็หนูบอกแล้วไงคะ ว่าหนูมาทำงานวันแรก เลยยังไม่มีชุดยูนิฟอร์ม
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราไปเบิกที่ห้องแม่บ้านนะ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
ค่ะ
เค็มไหม
ก็ พอตัวอยู่ครับลุง
อือหือป้าจุ๋มเกลือหรือน้ำปลาหกใส่เนี่ยทำไมมันเค็มอย่างนี้
ใส่พริกน้ำปลาเยอะเกินไปหรือเปล่า
ยังไม่ได้ใส่สักหยดเลยป้า
มันเค็มที่ลิ้นเธออยู่คนเดียวนั่นแหละ คนอื่นเขาไม่เห็นบ่นเค็มเลย
แต่ผัดกะเพราวันนี้ของป้าจุ๋มมันเค็มจริงๆนะครับ
ใช่ใช่ผมก็ว่าเค็มนะครับป้า
ป้าต้องลดเค็มอีกหน่อยอ่ะไม่งั้นพวกเราเป็นไตกันแน่เลย
ใช่ใช่ป้า
ใช่ครับป้า
แน่หน่อย เป็นแค่พนักงานตลาดล่าง เขามีให้กินฟรี ยังจะเรื่องมากอีก จะกินก็กิน ไม่กินก็ออกไป
ป้าจุ๋ม เราก็เป็นพนักงานเหมือนกัน ทำไมต้องดูหมิ่นดูแคลนกันขนาดนี้ล่ะ
อย่า แกกับฉันมันไม่เหมือนกัน แกมันแค่คนสวน ส่วนฉันมีลูกชายเป็นถึงพนักงานออฟฟิศ และที่สำคัญ ถ้าไม่มีพวกแก ฉันก็คงได้เป็นแม่ครัวของผู้บริหารแล้ว
แม่ครับแม่ แม่แม่
อ้าวเดี๋ยว
นี่พวกแกทำให้แม่ฉันโมโหอีกแล้วเหรอ
เออ เปล่าครับ
แม่ไม่ต้องไปสนใจพวกมันหรอก ผมได้เลื่อนตำแหน่ง
ฮะ
เป็นรักษาการผู้จัดการบริษัท
จริงเหรอลูก
จริงครับ
เฮ้ยดีใจด้วยลูก ดี ยวเลื่อนตำแหน่งให้แม่ไม่ได้เหรอลูก แม่อยากเป็นแม่ครัวของผู้บริหารน่ะเงินเดือนจะได้เยอะ
แม่ครับ ผมไม่มีอำนาจขนาดนั้นหรอก แต่ถ้า CEO คนใหม่มา เดี๋ยวผมจะนำเรียนท่านให้
ๆจริงนะเดียว
จริงครับ
เออแล้วถ้าแม่จะขอประหยัดงบค่าอาหารของพนักงานล่ะหนูมีอำนาจตัดสินใจไหม
ก็น่าจะได้นะครับแม่ แต่อย่าให้มันน่าเกลียดเกินไปนะครับ
ได้เลยลูก เอาแล้วเข้ามาเข้ามา
อะไรกันเนี่ยป้าจุ๋มน้ำซาวข้าวกับมันโถเนี่ยนะให้พวกเรากิน
อีกตัวตึง
โอ๊ย
จะกินไม่กิน
กินครับ
เข้ามาใกล้ๆ มันโถเอาไปคนละลูกล่ะ
ครับ
อ้าวจะกินไม่กิน หนูห้ามกินในนี้ด้วยนะออกไปกินข้างนอก
จะอิ่มได้ไงเนี่ย
100 200 300 400 500
แม่ แม่ครับแม่
เดี๋ยวดีแม่ได้เยอะเลย
แม่เปลี่ยนอาหารอะไรให้พนักงานกินเนี่ย
แม่เปลี่ยนเป็นน้ำซาวข้าวกับมันโถให้พวกมันกินลูก
ฮะ น้ำซาวข้าวกับมันโถ โอ้ยแม่แม่ทำอะไรลงไปเนี่ย
ทำไมอะเดียวแม่เห็นในคลิปของเมืองนอกเขาก็กินกันแบบเนี้ย
แม่ นี่มันเมืองไทย พวกมันต้องใช้แรงงาน แล้วกินแบบนี้มันจะเอาแรงที่ไหนทำงานครับแม่
เออเดี๋ยวแม่เอาหมูสับมาใส่ให้หน่อยนึง
มันไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้สำนักงานใหญ่เขารู้เรื่องหมดแล้ว คุณวันก็โทรมาเช็คผมเนี่ย
อ้าว แล้วเขารู้เรื่องได้ยังไงล่ะเดียว
ก็คุณแม่ให้พวกมันไปนั่งกินข้างนอกไปเจอไปเจอขนาดนั้น เขาก็คงเห็นกัน เรื่องก็เลยไปถึงสำนักงานใหญ่ครับแม่
แม่ว่าไม่ใช่หรอก มันต้องมีคนไปฟ้องสำนักงานใหญ่แน่ๆ หรือว่าเป็น ไอ้เสิร์ช
กินแบบนี้ทุกวัน จะเอาแรงที่ไหนทำงานเนี่ย
ไหนไหนมันอยู่ไหน ไอ้เสิร์ชไอ้เสิร์ชไอ้เสิร์ชมันอยู่ไหน อยู่นี่นี่เอง ไอ้ตัวตึง
เอ้าป้าจุ๋มมีอะไรหรือเปล่าครับ
มี
โอ๊ย พี่จุ๋มหัวคนนะครับไม่ใช่หัวลิง มาทำผมทำไม
แล้วใครสั่งให้แกไปรายงานสำนักงานใหญ่เหรอฮะ
ป้าจุ๋มป้าพูดอะไรอ่ะผมไม่รู้เรื่อง
แกอย่าโกหกถ้าแกไม่ฟ้องแล้วใครจะฟ้อง
ผมไม่รู้เรื่องจริงครับป้าจุ๋ม
ยังจะมาโกหกอีก
ป้าจุ๋ม ลุงเขาไม่ได้ฟ้องหรอกครับผมเป็นพยานได้
แกรู้ได้ยังไง
ก็ผมอยู่หน้าบริษัททั้งวันผมเห็นลุงเขาตลอด
แล้วไป ฝากไปก่อนนะไอ้ตัวตึง พอไหม เอาข้างหลังมาแล้ว มีอะไรไอ้ตัวตึง
อาหารตามสั่งแบบเดิมไม่มีหรอป้าจุ๋มเค็มพวกผมก็กินได้ แต่ถ้าข้าวต้มแบบนี้พวกผมจะไม่มีแรงทำงาน
ไม่มี เอ๊ะ แกนี่มีปัญหาอยู่คนเดียวเลยนะไอ้เซิร์ช
ป้าจุ๋ม ผมก็อยากให้เป็นอาหารตามสั่งเหมือนเดิม
หนูด้วยค่ะป้า
ใช่แบบเดิมนะป้าจุ๋ม
โอ๊ยบอกว่าไม่มีก็ไม่มีสิ
มีอะไรกัน
เดี๋ยว พวกนี้มันก่อวอร์ดกับแม่แม่จะประสาทกับพวกมัน
ฉันจะทำยังไงกับพวกแกดีเนี่ย ฮะ
คุณเดียวคะแต่เรากินข้าวต้มกับผัดผักบุ้งแบบนี้ทุกวันไม่ได้หรอกนะคะ มันไม่อยู่ท้องค่ะ
เธอก็เบิ้ลข้าวต้มไปหลายๆถ้วยสิ รู้ไหมว่าผักบุ้งมันอุดมไปด้วยวิตามิน เกลือแร่ โปรตีน เส้นใยอาหาร แคโรทีน ฟลาโวนอยด์ ซึ่งมันจะช่วยบำรุงสมองน้อยนิดของพวกเธอ รีบกินแล้วรีบไปทำงาน ครับ โถ่ ไอ้พวกพนักงานตลาดล่างไม่ได้สำเนียกตัวเองเลย แกลองไล่ลำดับความสำคัญในบริษัทดูสักหน่อยนะ ว่าตำแหน่งไหนสำคัญที่สุด กระเด็นออกจากบริษัทง่ายที่สุด
เออ แล้วแม่บ้านที่มาใหม่อยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่มากินข้าว ไม่ใช่เดี๋ยวพอฉันเก็บแล้วจะมาร้องกินนะ
แม่ครับ มีพนักงานมาใหม่ด้วยเหรอครับ
มีลูก
ทำไมเราไม่รู้เรื่อง นี่เธอ
ค่ะผู้จัดการ
มีแม่บ้านมาใหม่เหรอ
ค่ะ มาได้3 วันแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน ทำไมไม่มากินข้าว
เออ ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบ ก็ไปตามมาสิ เดี๋ยวแม่จะได้เก็บครัวแล้ว
เออค่ะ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 
ไม่ต้องหรอก ฉันอยู่นี่แล้วไง
เนี่ยเหรอครับคุณแม่ แม่บ้านคนใหม่
นี่แหละลูก แต่วันนี้ทำไมมันแต่งตัวแปลก
นี่ยายแม่บ้าน ทำไมวันนี้ไม่แต่งชุดฟอร์มมาฮะ
ภายใน 90 วินาทีข้างหน้า จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น2อย่าง เหตุการณ์แรก จะมีโทรศัพท์โทรเข้าหาคุณ เหตุการณ์ที่สอง คุณสองคนแม่ลูก จะเดินออกจากบริษัทนี้ไป
ๆมันเพ้อเจ้ออะไรของมัน
นั่นน่ะสิครับคุณแม่ สงสัยมันยังไม่ได้กินยา คุณวันโทรมา ฮัลโหล สวัสดีครับคุณวัน
คุณเดี่ยว คุณรู้ไหมว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณ เขาคือคุณออมสิน ลูกสาวคนเดียวของท่านดรดนัย
อะไรนะครับคุณวัน
เขาคือ CEO คนใหม่ของบริษัทเรา
แม่
แค่นี้นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฉันมีทางเลือกให้พวกคุณสองทาง ทางแรก พวกคุณจะเดินออกไปจากบริษัทดีๆ ทางที่สอง จะออกไปพร้อมกับตำรวจ ในข้อหาฉ้อโกงบริษัท เอาไง
ไม่ครับไม่เอาตำรวจครับไม่เอาตำรวจครับ
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคน อย่าเนรคุณคน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน